คุณอาไวพจน์มีอาการอะไรยังไงบ้างอะคะ
ก็คือเมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้วครับคุณพ่อแบบว่ามีอาการปวดหลังเนื่องจากไปทำงานมาครับกลับมาบ้านไปร้องเพลงอะไรเงี้ยครับ พอกลับมาอาการปวดหลังมันเริ่มหนักขึ้นครับคุณพ่อก็แบบมีอาการไข้ขึ้นตัวสั่น
ค่ะ
ตอนนั้นคุณพ่ออยู่สุพรรณก็เลยทำการรักษาที่โรงพยาบาลสุพมิตรที่สุพรรณครับ
ค่ะ
แล้วก็รักษาประมาณ เกือบ1 เดือนครับก็เลยย้ายคุณพ่อมาที่โรงพยาบาลธนบุรี ใช่ครับพอมาโรงพยาบาลธนบุรีก็เลยมาตรวจว่าหาว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นอะไรก็ยังหาไม่พบครับ
ค่ะ
แต่คุณพ่อก็เข้าออก ICU อยู่ที่ธนบุรีเป็นระยะประมาณเดือนหนึ่งครับ
ค่ะ อืม
แล้วทีนี้ก็เลยแบบว่าตัดสินใจย้ายคุณพ่อมาที่ โรงพยาบาลตากสินครับ เพื่อทำการตรวจให้มันชัดเจนว่าเป็นอะไรกันแน่อะไรเงี้ยคุณหมอก็ทำการเอ็กซเรย์ ฉีดสีดูหัวใจครับ แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติครับมีหัวใจตีบเล็กน้อยแต่อาการที่เป็นหนักที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องปอดเนี่ยครับพอปอดมันติดเชื้อแล้วมันเกิดอาการดื้อยาครับ เลยทำให้เชื้อตัวนี้มันจะอยู่ในปอดพ่อแล้วก็คุณพ่อเป็นโรคนี้มาบ่อยครั้งด้วยครับที่เข้าโรงพยาบาลแต่ละครั้งก็คือเป็นเฉพาะโรคนี้เลย
เป็นอาการเกี่ยวกับทางปอดจะหนักตั้งแต่เข้ามา
ใช่ครับปอดติดเชื้อใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วตอนช่วงแรกๆคุณหมอวินิจฉัยว่ายังไงบ้างคะตั้งแต่โรงพยาบาลที่สุพรรณแล้วจนย้ายมาที่กรุงเทพอะค่ะ
ก็ตอนแรกถ้าที่สุพรรณนะครับเขาก็ดูหลายดูทุกเรื่องเลยครับหมอก็ดูหมอหัวใจหมอปอดหมอลำไส้ดูทุกอย่างครับแต่ว่ามาพบเจอว่าเป็นลำไส้ที่นี่ครับ
ที่
มาพบเจอว่าเป็นปอดครับ
อ๋อ
ปอดติดเชื้อครับ
ค่ะโดยระหว่าง2 เดือนที่ผ่านมารักษาโดยตามอาการเหรอคะ
ใช่ครับผมแล้วก็มีไม่ได้มีพ่อไม่ได้เป็นอะไรที่ต้องผ่าตัดขนาดนั้นครับไม่ได้มีอาการอะไรที่หนักขนาดนั้น
ค่ะแล้วมีอาการทรุดลงยังไงบ้างอะคะ
ลดลงก็คือชีพจรในออกซิเจนแบบว่าต่ำลงมากครับแล้วก็ความดันเลือดต่ำลง แล้วก็หมอต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเพราะว่าคุณพ่อเริ่มหายใจแบบว่า
ค่ะ
ได้ช้าลงครับแล้วก็ออกซิเจนในเลือดก็คือน้อยมาก
ค่ะมีอาการอะไรที่มันน่าเป็นห่วงไหมคะระหว่างที่คุณอารักษาตัวอยู่อะค่ะ
มีที่น่าเป็นห่วงอย่างเดียวก็คือน่าจะเป็นเรื่องปอดเขาเลยนะครับเพราะว่าปอดเขาไม่แข็งแรงด้วย
ค่ะ คุณหมอได้แบบว่ามีการ
ครับ
เตือนหรือปรึกษายังไงบ้างไหมคะในแนวทางของการรักษาในเรื่องของปอดอะค่ะ
มีครับแนวทางการรักษาในเรื่องของปอดคุณพ่อก็คือตอนแรกจะไปเอ็กซเรย์ปอดของคุณพ่อแต่ทีเนี้ยความดันมันเต้นต่ำมากซึ่งการเคลื่อนย้ายคุณพ่อเนี่ยมันมีความเสี่ยงกับคุณพ่อครับเพราะว่าคุณพ่อต้องใส่เครื่องช่วยหายใจแต่คือถ้าย้ายคุณพ่อไปนู่นไปนี่หรืออะไรเงี้ยมันจะอาจจะทำให้เกิดแบบว่า แบบสายอาจจะหลุดหรือว่าจะมีปัญหาได้อะไรเงี้ยครับก็เลยยังไม่ทันได้เอ็กซเรย์แล้วเชื้อตอนนี้ก็รักษาไปด้วยยาแต่ว่ายังไม่ทันจะกลับมาหายดีเลยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เชื้อมันก็กลับมาอีกแล้วอะไรเงี้ยครับ
ค่ะอย่างอาการเมื่อคืนคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะคุณอาไวพจน์อะค่ะ
อย่างเมื่อคืนหมอโทรมาแจ้งว่าความดันก็ตกเรื่อยๆครับ2-3 วันที่ผ่านมา ใช่ครับอาการทรุดอย่างเดียวเลยครับ
ค่ะ มีสัญญาณอะไรไหมคะว่าคุณอาจะ ทรุดลงหนักขนาดนี้แล้วไวขนาดนี้อะค่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ค่ะ ก็ แต่ทางญาติก็ได้อยู่ในช่วงเวลาก่อนที่คุณอาจะเสีย
ใช่ครับผมก็คือมีการคุยกันตลอดครับระหว่างพี่ๆน้องๆก็คือทางญาติคุยกันติดต่อกันไว้ตลอดว่าจะเอาไงเกี่ยวกับคุณพ่อเรื่องหมอเวลามาคุยอะไรเงี้ยครับก็จะทำการคุยกันว่าจะพาพ่อไปไหนรักษายังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะที่ผ่านมาเรามีความหวังว่าคุณพ่อจะกลับออกมาแบบใช้ชีวิตกับครอบครัวได้ด้วยอาการที่รักษา
ใช่ครับเพราะว่าก่อนที่คุณพ่อจะเข้าโรงพยาบาลเขาเดินได้ปกติครับเข้าห้องน้ำเองทำทุกอย่างเองได้ปกติคุณพ่อไม่ใช่คนที่แบบนอนติดเตียงครับ
ค่ะ
ครับ
ในช่วงค่ะ
แล้วพอเข้ารอบนี้ก็เลยมันเลยหนักขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะในช่วงที่รักษาคุณอาไวพจน์สามารถพูดคุยแล้วก็ตอบสนองปฏิกิริยาต่าง
ได้ครับในช่วงแรกได้ครับเดือน2 เดือนคือได้ครับ
ๆค่ะ
หนักสุดก็คือเมื่อมาอยู่นี่ประมาณ1 เดือน1 เดือนให้หลังครับ
ค่ะ1 เดือนให้หลังคือมีปฏิกิริยาตอบสนองไหมคะหรือว่าช้าลง
ครับผม มีครับมีครับมีตลอดครับแต่ว่าก็เริ่มอ่อนลงเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ